เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้ บ้านพร้อมที่ดินเลยนะครับ ตัวบ้านก็ใหญ่ครับ มีถึง 5 ห้องนอนเลย มี 3 ห้องน้ำเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนส4จ บรรยากาศดีบ้านสวยครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวาย น้ำไฟพร้อมเลยครับ มีเพื่อนบ้านทำเลก็ดีด้วยห่างอนามัยแค่ 50 เมตรเท่านั้นเอง ห่างโรงเรียน 500 เมตรครับ ใกล้ตลาดใกล้แหล่งร้านค้า ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครับ แต่ก็ยังมีพื้นที่เหลือด้านหน้านะครับ เอาไว้จัดสวนจอดรถปลูกต้นไม้กันได้ ภายในตัวบ้านก็สวยงาม ระเบียงด้านหน้าก็ทำฝ้าหลุมให้ด้วยครับ สวยๆ ไว้นั่งเล่นรับลมชมวิวได้สบายเลย ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีไม้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยครับ หลังนี้อยู่ตำบลหนองกระทุ่มครับอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม อยู่หมู่บ้านหนองเขมรนะครับ เปิดราคามาที่ 1,690,000 บาทครับ บ้านหลังใหญ่พร้อมที่ดิน 59 ตารางวา น้ำไฟพร้อมการเดินทางสะดวกเลย มีเพื่อนบ้านครับ ไม่เปี่ยวไม่ป่าไม่น่ากลัว ห่างจากกำแพงแสนแค่ 13 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ตรงนี้เป็นเขตติดต่อกับอำเภอพระแท่นนะครับ อยู่อำเภอกำแพงแสนครับ ตรงนี้ตำบลหนองกระทุ่ม อยู่ในแหล่งชุมชนครับ เหมาะกับการค้าขาย การคมนาคมสะดวก น้ำไฟพร้อม ติดถนนครับ ค้าขายได้ ทำเลดี ท่านใดสนใจสายตรงถึงเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้เลย ตอนนี้ต้นไม้ก็อาจจะดูเหี่ยวๆนิดนึงนะครับ แดดร้อนครับ หน้าแล้งอากาศแดดแรง ครับ รดน้ำหน่อยเดี๋ยวก็สวยเขียวชอุ่มชุ่มชื่นครับ ตัวบ้านสวยสภาพดีเหมือนใหม่กว้างขวางครับห้องห้าห้องนอนเลย ห้องโถงกว้างครับตามนี้ไว้นั่งเล่นรับแขก สะอาดด้วยนะครับ สวยเหมือนใหม่ สภาพดีมากๆ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ